ค่ะเป็นคู่ระหว่างแพงดำวอเดชวันมิตรในมุมแดงนะคะ น้ำหนักชั่งเช้านี้ 112 ปอนด์ครึ่งค่ะ ชื่อจริงทรัพย์อนันต์ช่วยงาน เป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันอายุ 18 ปีค่ะ ชกมาแล้วทั้งหมด 70 ครั้ง ชนะ 50 ครั้ง แพ้ 17 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง ครั้งล่าสุดนะคะ ชนะคะแนนอุดมสุขปอสำราญชัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะ ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณสมจิตบุญทันนะคะ ฝ่ายแดงเป็นมวยประเภทไฟเตอร์ค่ะ มีอาวุธที่ถนัดคือเตะกับเข่านะคะสำหรับกุหลาบเพชรศิษย์จ่าหมายในมุมน้ำเงินนะคะ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 112 ปอนด์ครึ่งเท่ากันค่ะ ชื่อจริงจักรวัฒน์จีนประโคน เป็นคนอำเภอประโดนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ปัจจุบันอายุ 22 ปี ชกมาแล้วทั้งหมด 73 ครั้ง ชนะ 51 ครั้ง แพ้ 18 ครั้ง เสมอ 4 ครั้ง ครั้งล่าสุดนะคะ ชนะน็อกชาญชัยรอปาเสือยก 4 ที่เวทีสยามค่ะ ผู้จัดการและหัวหน้าคณะรวมทั้งผู้ฝึกสอนด้วยคือดาบตรีสมหมายสิริครุฑนะคะ ฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยประเภทฝีมือค่ะ อาวุธที่ถนัดคือหมัดศอกและก็เตะนะคะสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะคะ กรรมการเดชชาติทรายเพชรค่ะ
ประวัติก็โดยคุณสุพัฒนันท์พันชูขิตนะครับและนักเรียนพลตำรวจรุ่นที่ 13 จังหวัดชลบุรีพบปะสังสรรค์ในวันที่ 28 เมษายนที่โรงแรมร็อกการ์เด้นบีชรีสอร์ท แกลงจังหวัดระยองจ่าสิบตรีวิชัย เสืองามเอี่ยมแจ้งมา แล้วก็ขอเชิญร่วมงานการกุศลเททองพระประจำวันวัดสุธรรมวดีซอย บางกะดีเขตบางขุนเทียนกทมช่วงวันที่5ถึง9และวันที่6จะมีสมโภชตลอดงานนะครับมหรสพสมโภชตลอดงานโดยมีคุณสมบูรณ์อรุณฤทธิกุลเป็นผู้แจ้งมารายการมวยในศึกเกียรติเพชร24รายการนี้ชุนเกียรติเพชรเสนอก็มีเดวิดลูกมหานาคกับเพชรตาปีเลี้ยงดอนบวงคู่รองมีนพเดชสิทธิ์กวีกับวินบาดันอัศวโยธินมีสมิงเดชชาวชรินกับธนูชัยพรบุญมี27เพชรพนมรุ้งรายการนี้ก็มีชานิตสิทธิ์โอกับโอโรโนมาจัสติกยิมเสียโอจัดคู่รองมี 3A ทรัตนเกียรติกับหงทองเล็ก กอกันตินันและก็หงทองน้อยกอกันตินัน แฝดน้องใจชกกับก้องล่าสอศรีสมพงศ์ พลเรือตรีวรุษเอี่ยมเจริญผู้บัญชาการฐานทัพเรือสงขลาเชิญชมศึกรวมน้ำใจมหากุศล 27 ที่สนามมวยฐานทัพเรือสงขลาหนุ่มท่าเสาเทคโนชกกับยอดเพชรเมืองหาดใหญ่นิชาวสอพูนผลกับจอมพลเล็กสิทธิ์คมพยัคฆ์แล้วก็คู่เอกก็มีแสนสุขปอแก้วเสนกับมะเฟืองเล็กชอหน้าพัทลุงรายได้เป็นกองทุนการศึกษาบุตรข้าราชการและลูกจ้างฐานทัพเรือสงขลาในวันที่ 4 พฤษภาคมในศึกยอดมหเด็ดที่สนามมวยยิมเนเซียมคริสตัลหน้าตำหนักไทย นครศรีธรรมราชรายการนี้ก็มีสุรชัยศักดิ์จาวีกับคมกฤษต่อพิทักษ์พลการและก็คมยักษ์สิงห์มณีกับรุ่งตาปีปอสิงห์ใต้ขันติพงศ์ลูกทัพอากาศกับฤทธิศักดิ์ลูกเจ้าพ่อดำ
ครับก็มีข่าวจะแจ้งครับเรื่องของขุมทรัพย์เมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่แตกแผลเดียวนะครับแตก2แผลครับที่หางคิ้วกับที่ศีรษะนะครับคุณหมอนรงศักดิ์ใจซื่อแพทย์จากโรงพยาบาลแพทย์ศรีวิชัยนะครับบอกว่าต้องส่งไปที่เย็บที่โรงพยาบาลนะครับคิดว่าแตกประมาณไม่ต่ำกว่า10เข็ม2แผลรวมกันนะครับ
ครับ สองแผลนะครับ
ครับ2แผลครับ
ครับก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งคงจะได้แจ้งนะครับว่าแตกกี่เข็มกันแน่
10 เข็มนะครับเอา500คูณเข้าไปครับแอนตาซินบอกยินดีครับแม่ฮะวินัยจ่าย 5,000 ก็ถือเป็นการให้ค่ารักษาพยาบาลส่งเสริมในเรื่องของการนำศิลปะมวยไทยมาต่อสู้บนเวที คู่นี้ เป็นมวยจากค่ายวอเดชวันมิตรคู่ที่2ในเพชรดำนำทางไปแล้วนะครับ มาดูแพรดำบ้าง แม่ค่ายนี้ก็มีแต่ดำทั้งนั้นนะครับอาจจะมีดำดำวอเดชวันมิตรก็ได้ ทางด้านกุหลาบเพชรศิษย์จ่าหมายน้ำเงินกับเตะขวาชาดใหญ่เข้าไปเลย คู่นี้เป็นคู่ที่5เราถ่ายทอดครบ5ยกนะครับท่านผู้ชมครับ ดูกันเต็มอิ่มครับช่อง3บอกว่าดูแล้วต้องดูให้ครบ5ยก ศึกเจ้ามวยไทยวันนี้มีทั้งแตกครับ มาหมดยกที่1
บนถนนเพชรเกษมซอย 63 ค่ะ หรือซอยวัดม่วง บริการอาหารทะเลสด กุ้งหอยปูปลาเป็นๆนะคะ อาหารตามเมนูในบรรยากาศร่มรื่นบนเนื้อที่ 6 ไร่ จอดรถได้กว่า 200 คันค่ะ มีสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ ทุกคืนพบตลกกายกรรมคาบาเร่คืนละ 2 คณะ มีนักร้องสาวสวยกว่า 100 ชีวิตค่ะ ทุกครั้งมีโชว์ไม่มีชาร์จนะคะ เฮียเบิ้มดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
มาชมกันต่อยก2ฝ่ายแดงคือแพรดำเมื่อสักครู่นี้คู่2เพชรดำต่อยไปแล้ว ตอนนี้มาดูแพรดำ วอเดชวันมิตร ชกกับกุหลาบเพชรศิษย์จ่าหมายมาช้ามา112ครึ่ง ลดคนละครึ่งปอนด์นะครับ หน้าตา เป็นน้องชายของเพชรดำนะครับ รายนี้ก็คือแพรดำวอเดชวันมิตร วันนี้ศึกเจ้ามวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ เราใจดูเดือดเลือดท่วมจอแอนตาซินนะครับ จ่ายให้เข็มละ500 บาทและเสาหน้าแซมสันลูกพ่อเมเหศักดิ์ชกกับรุ่งราวีกอศักดิ์พดุงกิจช่อง3ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมเวลา 11:30 นที่นี่
ยกนี้เป็นยกที่2นะครับ ทางด้านของมุมน้ำเงินครับกุหลาบเพชร ยังเดินลุกไล่ ผู้พี่นำร่องไปก่อนแล้วนะครับ เพชรดำคราวนี้มาแพรดำบ้าง มาเจอแข้งของกุหลาบเพชรกับไปที่ลำตัวดังฉาดเลยทีเดียว112 ปอนด์ด้วยกันทั้งคู่ครับเป็นมวยที่เตะต่อยคล่องแคล่วว่องไวทีเดียว คู่นี้เราถ่ายทอดสดให้ชมจนทราบผลการแข่งขันนะครับ ทางด้านของ แพรดำพยายามที่จะเข้าไปฉวยจังหวะทำเข้าก่อน กบใน แพรดำตีเข่า กุหลาบเพชรพยายามจะโต้เหมือนกันครับ กรรมการบนเวทีเดชชาติ ก็ไปเหลือไปหาหมัดขวาแล้วครับเฉียดไปเลยกุหลาบเพชรผวาเหมือนกัน
แฟนมวยไม่หนีไปไหน ชมกันตลอดแน่นเติมทุกเสา มาดูคู่นี้แพรดำน้ำเงินกุหลาบเพชร เมื่อโต แพรดำผิวคล้ำกว่า พอได้ไปสองทีมายืนตั้งก่อนตั้งแล้วเดี๋ยวเอาใหม่ขยับขยับอีก กุหลาบเพชรเอาซ้ายลำตัวโดนโต้
ก็ลักษณะเป็นมวยเข้าซุ่มเข้าตีครับพอตีเสร็จถอยออกมา จะเป็นมวยฉาบฉวยคงจะไม่ผิดเหมือนกัน หมดยกที่2
สำหรับปิโตนัทนะคะหนึ่งในคุณภาพน้ำมันเครื่องมีให้เลือกทั้งรุ่นกระป๋องเหล็กกระป๋องพลาสติกมีกลิ่นหอมสัญลักษณ์จำง่ายๆนะคะรูปหัวม้าในกรอบวงกลมสีเหลืองมีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศค่ะและสำหรับท่านชายนะคะพญาแรดสเปรย์เครื่องสำอางพิเศษสำหรับท่านชายผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติมีจำหน่ายที่ห้างเซ็นทรัลบิ๊กซีคาฟูและห้างวัตสันค่ะหรือตามแผนกขายยาทุกสาขาหรือหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปค่ะ
มาต่อกันในยกที่3แดงแพรดำน้ำเงินกุหลาบเพชร แพรดำเดินอีกกุหลาบเพชรออกซ้ายยาวๆทีนึง แพรดำตะครุบเลยนะครับตะครุบโดนศอก แรกแล้ว อ้าวบอกไม่เอาโอ้โห กระจับไม่เอาไม่เอากรรมการบอกไม่เอาเล่นกระจับไม่ได้โอ้โหกล่องดวงใจขอเวลานอกหน่อย ไปผูกไหม ขอเวลานอกนะครับสักครู่เดียวลงมาผูกก่อน
เป็นเรื่องต้องระมัดระวังนะครับ เครื่องป้องกันสุดรักสุดหวงครับ ยังไงก็สัปดาห์หน้า 11:30 น.ครับหมุนมาช่อง 3นี่นะครับชมศึกเจ้ามวยไทยกัน ผมเรียนถึงพี่น้องเกษตรกรนิดหนึ่งครับวันที่ 12-13 พฤษภาคมเดือนหน้านะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทท่านอารยะวิวัฒน์วานิชมอบให้รองพรสันศรีวโรครับเป็นแม่งานใหญ่จัดงานวันเกษตรกรและแม่ประสบจังหวัด ปีนี้เป็นปีที่2ครับได้ทราบว่าก็จะเรียนเชิญผู้บริหารประเทศสูงสุดไปเป็นประธานนะครับ ท่านที่สนใจเรื่องของการเกษตรชัยนาทนั้นปลูกข้าวถึง 90% ครับ
ครับ พูดถึงว่าเรื่องของกระจับคุณอุดุลเดชครับ สมัยก่อนๆนั่นนะสมัยก่อนๆนี่ กติกายังไม่ได้ห้ามเพราะมีนักมวยหลายๆคนตีกระจับเยอะเลยคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่อันตรายจนกระทั่งมาจินตเดชศักดิ์นิรันดร์สมัยก่อน
ครับ <laughs> ครับ
จินตเดชศักดิ์นิรันดร์นี่รายนี้เรื่องเข่ากระจับนี่สุดยอดเลยแม้กระทั่งบางทีบางครั้งคู่ชกเนี่ยทำกระจับขึ้นมาแล้วทำเป็นหนามด้วยนะหนามป้องกันด้วยแต่ว่าโดนตีไปตีมาจนกระทั่งบางทีบางครั้งนี่หนามหักเหมือนกัน จนกระทั่งในช่วงนั้นแหละพอเรื่องของกระจับนี่จะฮอตจะฮิตมาก ทางกฎเกณฑ์กติกาก็เลยห้ามสั่งตีกระจับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเลย
นี่คือความเป็นมาเกร็ดนะครับเกร็ดสำหรับการชมศึกเจ้ามวยไทยครับ ตอนนี้ขึ้นไปแลกกันต่อ ครึ่งทางของคู่ที่5ครับ แดงก็คือแพรดำดอเวทวอเดชวันมิตรน้ำเงินกุหลาบเพชรศิษย์จ่าหมาย แบบถูกผลักหัวซุกหัวซุนทีเดียว แพรดำตามเข้ามา กุหลาบเพชรไม่ยอมนะไม่ยอมไม่คล้องนะครับพยายามสลัดให้หลุด แพรดำไม่ยอมครับตามมาคล้องคอแล้วตี แหมถ้าจะหนีอย่างเดียวนี่ คงลำบากเป็นทีของแพรดำแล้วครับ
แม่ แพรดำขี้โมโหคุณอดุลเดชเดินใส่แล้วไม่รอดีกว่าเพราะเพชรดำพี่ชายที่ชนะไปแล้ว ตัวเองเดินเลยใส่อย่างเดียว ปล้ำเลย
นำร่องไว้ก่อน แหมนี่ถ้า เจอสภาพนี้ยิ่งได้ใจครับแพรดำยิ่งได้ใจ อ๋อทางด้านมุมเงินกุหลาบเพชรนั้นไม่ยอมปะทะข่าวด้วยหนีอย่างเดียว หนีออกหรือเปล่าเท่านั้นดีกว่าตอนนี้แหละครับ
แม่ทำท่าโดนเยอะ ทำท่าจะรับสารภาพเหมือนกันตั้งหลักไม่ไหว โดนไปอีก3 ดอกกรรมการแยกก่อนเอียงแล้วนะครับกุหลาบเพชร แพรดำทำมาเยอะตั้งหลักก่อนมาให้ใจสักประเดี๋ยวก่อน
แหมนี่แหละครับไม่รู้จักฉวยโอกาสทองครับ ปล่อยข้าศึกตั้งตัวได้เดี๋ยวลำบาก ต้นยกนั้นทางด้านกุหลาบเพชรเจอก็ไปหันลีหันขวาง ทำท่าจะสารภาพแล้วครับ ตามก็ไปตีอีก ไล่คลุกตลอด หมดยกที่3
ไปยันรุ่นใหญ่ถ้าเข็มขัดยังอยู่ที่เอวละเดือนละ 5,000 บาท เดือนละ 5,000 บาทนะครับเข็มขัดยังอยู่ที่เอวตอนนี้มาดูเรียกว่า ศักดิ์ศรีของแพรดำนะครับวอเดชวันมิตร รายนี้เป็นเรียกว่า ลูกพี่ลูกน้อง รุ่นหลังกับเพชรดำมาเดินตลอดนะครับใช้สูตรของเพชรดำมาใส่เลยแพรดำน้ำเงินกุหลาบเพชร
เข้ามุมไปพี่เลี้ยงสั่งครับ บอกถ้าขืนถอยรับข่าวเขาก็คงจะต้องลาลงนะ ออกมาทางด้านกุหลาบเพชรเลย ตั้งอกตั้งใจสู้ดูที่ว่าจะสู้ได้เท่าไหร่นะครับถูกถีบล้มลงไป ใช้ศอกสับเหมือนกัน แพรดำเริ่มเข้ารัดในได้ครับ ยกสามมันตีเข่าเอากุหลาบเพชรหันลีหันขวาง
พูดถึงว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้วนี่ นักมวยที่มีอาวุธเด็ดขาด จะเป็นแข้งก้านคอ หรือว่าศอก หรือว่าจะเป็นหมัดนะครับหรือว่าจะปล้ำตีก็ ต้องให้มันชัดเจนอย่างเมื่อสักครู่นี้สงขลา พอออกศอกมาแต่ละดอกแต่ละดอกนี่ได้น้ำหนักได้ทางคู่ชกนี่แตกตลอดเลยนะครับ
ยกนี้เป็นยกที่ 4 ครับ ยกนี้ทางด้านของมุมแดงคือแพรดำ ก็ปล่อยกุหลาบเพชร กุหลาบเพชรเริ่มสับศอกใต้ตั้งตัวครับเดี๋ยวจะครับ ตีเข้าเจียนไปเจียนอยู่ให้เขาตั้งตัวได้ เดี๋ยวก็จะลำบากเหมือนกันเริ่มตีต่อ กุหลาบเพชรพอเจอข่าวต่อไป 2-3 ชุดแล้วครับ ความแข็งแกร่งที่ฮึดสู้ขึ้นมาก็กลับอ่อนเปลี้ยไปอีก
มาจนกระทั่งถึงยกที่ 4 มีฮึดเป็นพักกุหลาบเพชร แต่ว่าฮึดไม่ได้ตลอดนะครับ ทำท่าจะมีเถียงแต่ว่าพอโดนโต้มาแล้วก็มายืนตั้งหลักก่อน ยกโอ้เล่นของแรงๆ มาแพรดำ บางทีบางครั้งพอโมโหแล้วนี่ลุยเลย ลุยแล้วกุหลาบเพชรตั้งตัวไม่ติด
มาถึงช่วงปลายยกที่ 4 แพรดำเองก็ผ่อนไปเยอะครับ ทางกุหลาบเพชร ยก 4 นี่พยายามเหลือเกินที่จะ เรียกคะแนนคืนขึ้นมา ช่วงนี้ช่วงปลายยกเข้าไปไม่ถึงตูบจียันก็ถอยเข้ามาใหม่ ตอนนี้แพรดำไม่ปะทะด้วยแล้วครับ ใช้ชั้นเชิงแล้วตอนนี้ จากซ้ายจากขวาแล้วก็ครับเข้าชิงทำแล้วออกมา ก็คงจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกุหลาบเพชรที่จะเดินลุยเข้าไปแล้วครับถ้าไม่ลุย ก็คงไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้ แพรดำหมดยกที่ 4 ครับ
กิติคุณภูสมิงหน่อสวรรค์พรุ่งนี้ ดอนสระเบียบ 27 มีสาวน้อยคาเฟ่จอยสิริลักษณ์ผ่องโชค ก็นี่เป็นรายละเอียดการโชว์ที่วิลล่าคาเฟ่ เสาร์หน้านี่มี2แซมสั้นเลย ผู้เอกก็ เงินล้านเพชรยินดีมาแล้วนะครับคือแซมสั้นลูกพ่อเมเหศักดิ์ ตอนนี้โตแล้วเกินแซมสั้น จะชกกับรุ่งราวีกอศักดิ์พดุงกิจ ผู้รองก็เป็นมวยยอดมวยเก่งจุด357สดใสทอพระประแดงกับคมสันมอขำอาจ แล้วก็อีกแซมสั้นหนึ่งแซมสั้นพวัฒนากับวังวิเศษลูกบันใหญ่นี่เป็นคู่มวยสาวหน้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยในศึกเจ้ามวยไทย อ้าวน้ำเงินมีเถียงมีเฮ กุหลาบเพชรมีเฮแล้วอ้าวโมโหแล้ว ฝ่ายแดง พอโดนมั่งอ้าวแตกหรือเปล่าบวมเหมือนกันนะครับ แพรดำบวมเหมือนกัน แม่ต้นยกต้นน้ำมีเฮมีเถียง พอกลางยกไปแล้วนี่ทำท่าจะห่อเหี่ยวหัวใจพอโดนปล้ำโดนอัดโดนบี้ลูกแข็งแรงไปแล้วนะครับอ้าวหันหลังแล้วโดนอีก2ที
ยกสุดท้ายครับ ทางด้านของกุหลาบเพชรนั้นจะแก้ตัวได้มากน้อยแค่ไหน แพรดำไม่ยอมครับ เข้าไปเหมือนเดิม ก็เหนื่อยพอสมควรทางด้านของแพรดำ ตอนนี้คงจะไม่ปะทะด้วยแล้ว หันหลังทำได้ <laughs> ยอมเอาดื้อๆครับทางด้านของกุหลาบเพชรกรรมการบอกให้ชกต่อ ไม่ถูกอะไรครับคงจะเหนื่อย บอกเหนื่อยใจแทบขาด ศึกเจ้ามวยไทยทุกวันเสาร์นะครับ ทุกคู่ต้องสมบูรณ์ ถ้าไม่สมบูรณ์ขึ้นมาแล้วก็ สภาพครับ การแข่งขันศึกเจ้ามวยไทยครับหรือว่าศึกอะไรก็แล้วแต่ครับ ผลชนะนั้นมีผลต่อนักมวยค่าตัวจะเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยนะครับ
นี่นะครับแฟนมวยถ้าชมแล้วเนี่ยเราเก็บข้อมูล แล้วก็วิเคราะห์ มาชกครั้งต่อไปกับนักมวยคนนี้นักมวยคนนั้น เป็นมวยหมัดมวยศอกและมวยเตี้ยมวยสูงมวยแพ้อะไรเนี่ย ถ้าเรามีข้อมูลไว้แล้วนี่เรามาดูใหม่เรามาเชียร์ใหม่นี่ เราจะเรื่องมาเชียร์ใหม่เราลุ้นขึ้นว่างั้นเถอะฉะนั้นเราก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นมากกว่า
เป็นการเปรียบเทียบนะครับฝีไม้ลายมือ ของการแข่งขันในแต่ละคนของแต่ละคู่ ปลายยกสุดท้ายครับ ทางด้านของแพรดำเองนั้นก็ อยากจะบอกว่าพอแค่นี้แหละครับพยายามประคับประคองไว้ เพราะเชื่อมั่นตัวเองว่าตักตวงไม่เยอะนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็เรื่องของคณะกรรมการผู้ที่จะชี้ขาดครับ ยังไงก็อยู่ที่กรรมการนะครับ กรรมการผู้ให้คะแนน3ท่าน หมดยกสุดท้ายครับ ก็คงจะรอผลจากกรรมการ ผู้ชนะก็คือ มุมแดงครับ แพรดำ ว.เดชวันมิตรชนะคะแนนกุหลาบเพชรศิษย์จ่าหมายวันนี้ทีมงานครับคุณวรุษโรจนพานิชคุณองอาจใจทัศน์คุณบึกท่าเตียน คุณสมิงขาวนะครับคุณ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG